รักแท้ไม่แพ้อะไรทั้งนั้น เรื่องราวความรักระหว่างผู้กำกับหนุ่มเพลย์บอยตัวพ่อ กับพยาบาลสาวสวยแห่งเมืองสุราษฎร์ธานีเมืองคนดี ความรักที่มีอุปสรรคทางด้านการงานสังคมระยะทางโศกนาฏกรรมต้องสะเทือนใจสะเทือนขวัญวันผวาหน้าสะพรึงเขาและเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับอาครับ
ที่กำลังมันอยู่เป็นภาษาใต้ไหมก็เจ้าสาวเป็นคนใต้ไม่ใช่เรื่องราวความรักของสองตระกูลจากตระกูลเถือกสุบรรณกับลูกของโน๊ตเชิญยิ้ม
โอ้ยพี่ กำลังจะทำหนังรักโรแมนติก
เกี่ยวอะไรกับแก
ก็ดูภาคอะไรก็ไม่รู้
นี่กูเพื่อนพ่อมึงนะ
เออคุยมา
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ งั้นเรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ Action
บอสค่ะสรุปลูกค้าจะมาดูเรา casting นะคะบอสไอ้นี่บอสไปไหนคะเนี่ย
ไปคุยโทรศัพท์กับสาวๆอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไปดูข้างนอกดิ
เยาวราชไหมล่ะ
บอสค่ะ
ร้านที่เราเคยไปไง
บอส บอส
นะเชอรี่แป๊บนึงนะ
อ่ะคือพอดีลูกค้าค่ะเขาว่าเขาจะเข้ามาดู casting ด้วยวันที่สี่จ้ะ
ชิบหายแล้วจ้าเชอรี่งั้นเดี๋ยวพี่โทรกลับนะ แล้วสรุปเรานัด casting กันวันไหนอะ
วันที่สองกับสามกันยาเนี่ยครับพี่
ลูกค้ามาวันที่สี่ เออจะวันที่สี่พี่ก็ไม่ว่างเหมือนกันว่ะก็นัดน้องแอปเปิลไว้ไง
ต้องลูกค้าก่อนป่ะ
งั้นเดี๋ยว cancel นัดน้องแอปเปิลก็ได้ เอองั้นก็เอางี้ดิงั้นเดี๋ยวเสามั่มแล้วก็หญิงอะ ไปเกณฑ์น้องๆที่มหาลัยมาเอาแบบน่ารักน่ารักกันนะ
บอส
เสร็จงานแล้ว เดี๋ยวไปแล้วล่ะกูนัดน้องเชอรี่ไว้ว่ะ
อ้าว
หนึ่งสองสาม สองสาม
อุ้ยถ่าย
เพื่อนเล่นเหรอ
ขอโทษครับพี่ มันว่างอ่ะลูกค้าไม่มีแล้วโดนเบี้ยวแล้วพี่
คน casting เหลือกี่คนอ่ะ
เห็นเสาบอกเพื่อนเสากำลังมาครับพี่
นานมาเนี่ยเอางี้ถ้าเกิดเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะก็บอกสาวให้ cancel ไปเลยก็ได้เพราะว่า
โอเคครับ เดี๋ยวเอ็กปัทมะจัดให้ครับผม
ไง
หืม คนสุดท้ายเหรอครับน่าจะเป็นเพื่อนในเสาอะครับพี่
สวยปะวะ
ยังไม่ได้เจอเลยครับเมื่อกี้เหมือนน้องจะเข้าห้องน้ำไม่เห็นหน้าเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอ่อแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อเอิร์ธค่ะ เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลพญาไทค่ะ
โอ้ยพยาบาลเลยพี่
แล้ว อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามค่ะ
โสดไหมครับ
เฮ้ยพี่โน้ต
ถามตามหน้าที่
โสดค่ะ
พี่จีบนะ
เฮ้ยพี่โน้ต
ถามตามหน้าที่สัดส่วน
ก็สามสี่สาม
หุ่นดีนะเนี่ยพี่ขอไลน์ได้ไหม
เอ่อ
เป็นพยาบาลอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็คงรักษาโรคหัวใจของพี่ได้ใช่ไหมครับ
ผมว่าอย่างพี่นะครับน่าจะรักษาโรคหน้าหม้อดีกว่าครับ
โอเคครับก็เนาะโอเคแล้ว
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคพี่
โอเคเลยน่ารัก
ข้างหลังนี่ใช่เพื่อนพี่ไหมครับที่มัน
ผมมาส่งแก๊สครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ห้องนู้นเลยครับพี่ห้องนู้นเลยครับผม
เอ่อ แล้วตรงนี้มันคืออะไรครับพี่
พอดีว่าวันนี้พวกสาวจะไปนั่งชิลแถวมอรังสิตไปด้วยกันป่ะพี่
ไม่ไปอ่ะใครไปบ้างอ่ะ
น้องเอิร์ธก็ไปด้วยครับ
เอองั้นพี่ไม่ไปแล้วกันแยกย้ายเถอะ
ทุกคนเดี๋ยวเอิร์ธจะต้องกลับแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องทำงาน
กลับยังไงอ่ะ
ต้องแท็กซี่แหละ
ไม่ได้หรอกอันตรายเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
หืม
เป็นนัดไอ้โต้งไว้ไงเลยไปนิดเดียวก็ถึงแล้วไอ้โต้งพญาไทอ่ะ ไปกันไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
ยังคุยไม่จบนะ
ติดติดลม
กลับกับอุ๋ยแล้วกันนะบายบาย
พี่ฝากด้วยสวัสดีค่ะ
Clever car, clever car, collecting shapes wherever they are.
เอิร์ธ พี่ขอไลน์กับเบอร์หน่อยสิ
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็พี่ป่วยบ่อยอ่ะ
เอิร์ธไม่ให้
อ้าว
เอิร์ธจะขอพี่เองอะสิ
แล้วเอิร์ธจะเอาไลน์พี่ไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปจีบ
พี่ไม่ค่อยสบายเลยอ่ะ <coughs> เจ็บคอ อ้าวเอิร์ธมาไงเนี่ย
เอิร์ธเอาน้ำผึ้งแท้ๆผสมมะนาวมาให้แล้วก็นี่ค่ะ ยาสำหรับก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงนี่ยาสำหรับก่อนนอนค่ะพอดีเอิร์ธไปตลาดมาเอาผลไม้มาให้พี่โน้ตค่ะเดี๋ยวเอิร์ธไปก่อนนะคะพอดีว่าแท็กซี่รอค่ะพอดีเอิร์ธต้องเข้าเวรตอนเย็นด้วย
โอ้
อะ พี่โน้ตอย่าลืมนะคะที่เอิร์ธบอกก็คืองดสูบบุหรี่งดของทอดแล้วก็งดของมันด้วยนะคะเอิร์ธไปก่อนนะ
เดี๋ยวโอ๊ต นี่นั่งแท็กซี่จากพญาไทมาถึงปากเกร็ดเลยเหรอ
ใช่สิเนทก็เลยต้องรีบไปไงล่ะเดี๋ยวรถติดไปก่อนนะ
อาย
เออต้องย้ายกลับสุราษฎร์แล้วอะ
อืม แล้วเรื่องของเราทำไงอะ
งั้น เดือนหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งก็ได้นะ
อืม ก็ได้อะแต่ว่า พี่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาบินลงไปหรือเปล่า
เอิร์ธเข้าใจเดี๋ยวเอิร์ธมาหาพี่เองก็ได้
อืม อืม ลองดูแล้วกัน
จะขอยืนยันยืนยันที่จะรักเธอต่อไป จะช้ำเป็นตายเป็นไม่ยังไงไม่หวั่นเลย
จ้าแพตตี้ ดูหนังเหรอเดี๋ยวพี่ขอเช็คคิวงานก่อนแล้วกันนะ
เอาแล้วเอาแล้วโน้ตรออะไรอ่ะตอนเนี้ยมีโอกาสแล้วจัดเลยไปเลย
จะดีเหรอวะ
เอิร์ธไม่รู้หรอกไปเลย
แต่ถ้าเอิร์ธรู้อ่ะ
เอิร์ธอยู่ตั้งสุราษฎร์ก็บอกไปดิว่าประชุมอยู่เอิร์ธไม่โทรมาหรอก
เออวะ
รีบกลับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอิร์ธเข้าเวรเช้าอ่ะก็คงต้องนอนก่อน ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะพี่โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวกับเพื่อนจริงหรือเปล่า
เขาก็ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนสิเพื่อนเขาเยอะจะตาย
โทรเช็คหน่อยไหม
เขาไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกหรอก
ก็แล้วแต่เพื่อนเยอะสาวก็แยะ
เขาหยุดเรื่องพวกนั้นแล้วตอนนี้เขาทำแต่งงาน
งานละตัวดีเลยสาวๆสวยๆทั้งนั้นเอิร์ธก็อย่าลืมนะ เจอกันตอน casting นี่นา
ก็ตอนนั้นเขายังไม่มีใครนี่นาแต่ตอนนี้เขาคบเอิร์ธอยู่คนเดียวนะ
แต่จำไว้รักแท้แพ้ระยะทางนะครับผม
สุขตามประสา เราชาวเล
เอิร์ธ คือ คือ
เอาเลยโน้ตบอกไปเลยห่างกันสักพักไม่พร้อมที่หยุด
พี่โน้ต คือ
เอิร์ธเอาเลยบอกเลยรักแท้มันแพ้ระยะทาง
เอิร์ธ พอเหอะ
เอิร์ธอยู่ตั้งสุราษฎร์ก็บอกไปดิว่าประชุมอยู่เอิร์ธไม่โทรมาหรอก
เออว่ะ อ่าฮัลโหลแพตตี้ อ่า พี่คงไม่ได้ไปแล้วนะ พี่มีแฟนแล้วอะ ขอบคุณมากเลยนะที่มีความรู้สึกดีๆให้กันอะ
ใช่พอเหอะ
พอเหอะมึงอะ
อ้าวเฮ้ยคนนี้ก็เจ้าชู้คนนี้ก็อยู่ไกลเข้ากันไม่ได้หรอก
รักแท้เนี่ยมันไม่ได้แพ้ระยะทางหรอกนะแล้วมันก็ไม่ได้แพ้อะไรสักอย่างด้วย
อ้าวเฮ้ยไปแล้วเหรอ